ร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ อันนี้ทดสอบคุณภาพจอของ iPhone 13 งาน SL นะ ลองดูว่าคุณภาพของจอเป็นยังไง ตอนนี้คือปรับแสงสุด ปรับแสงสุด ลองทดสอบดูก่อน ระบบสัมผัส ก็สัมผัสได้นะ ตรงจุดต่างๆ สัมผัสได้ แล้วก็ตรงจอรอยแหว่งข้างบน รู้สึกว่าน่าจะแหว่งมากกว่าปกติ เป็นแบบนี้นะ ลองปรับโหมดดำ โหมด dark โหมด dark ก็จะเป็นประมาณนี้ สีหน้าจอก็ซีดลง เรียกว่าจะซีดลง ประมาณนี้ สัมผัสได้ SL โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปลอง GX ประมาณนี้นะครับ